กูเรียนมันบอกกันที่ว่า
ทำกุ้ง
มาพี่น้องกินข้าวปลา
เอาอยู่ถึงหน้าต้องถึงหน้าต้องกัน
แบบบ้านๆ
เอาอีแล้วกูนี่กูบอกไว้ นี่สักผ้าไว้มันก็ด่าข้อเรา
เชฟร้านวิวเลยครับเชฟร้านวิวอยู่แล้ว อื้อ แดงแปด
ไล่มันคิดที่ใส่วะ
ได้ปากแตกกินมาได้ได้นี่
โอเคครับ
น้องเอ้ย
ปากแดง
พักรถนะ เอาพ่อพ่อเมียนเมียนเมียน
จวด
ค่าประกันแม่บางสี่พันส่งมาให้เจ็ดร้อย
นี่ครับกินข้าวปลาพุ่น พุ่นผู้บ่าวกับก้อยกุ้งอยู่ทางพุ่น เอาปลาอีกนี่มีแต่ปลาเลย
ไปไปเอาไปเราพาไปขามไปหาน้องใหม่ ว่างๆก่อน โอ้ยอย่ามาถ่ายนะโอ้ยตาย โอ้ยจะเสียบเลยโอ้โห
เขียวห่อข้าวเจ้าอะไร
ครับ ไป
เอานี่เตือนว่าพ่อจะ
กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้น
มาพออ่ะ สันติ
ตาคนสิได้แบบ
ต่อไปก็ไลฟ์สด เดี๋ยวจานมาแบ่งเอาโอ้คักรถบัดพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ปลาหมึกก็มี บอสเมียลุกทำกับข้าวตั้งแต่เช้าเลย
แค่นี้ไปเอามาจากยุทธยาพี่
เอาเหรอ
อ้วนขึ้นมานี่เลยนี่ไม่ยืน นี่แค่ถอดเกียร์
โอ้เด็ดเลยพี่เขียว
ลงเอารถคันนี้ไปหาปลากันนะฟังฟังนะ
เด็ดเลยเด็ดเลย
ตรงนั้น
เต้นสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่ฝั่ง
แบบบ้านๆครับแบบลูกทุ่ง
ไปยึดแม่เลยเนาะเห็นปะ ยึดเลย กั้นวิด
กินข้าวปลาครับพี่น้อง
ไอ้วะ
จักความอยู่ตัวนี้
กูบอกว่ามึงกินเจียวอีก
โอ้กัดเลย
ห่วย
ห่วย
เอาไปเอานี่
เอาไปจริงๆจังๆอีหลีตัวนี้
บ่ครับบ่เอาเอาเอาเลยเอาเลย
ฮะ
โอ้ย
เอาพยยุทธเขา
ตายเจ้าตาย
แบ่งเขาให้ครับ
ว้าย
เอาด้วย
ฝีมือล้วนๆ
ข้าวเดียวแก้มแดง ทางเอาทางเอาเว้ย
อืมก็ สุดยอดสุดยอด
อืม เด็ด
เนี่ยบะโดนปูอ่ะ กินนะพี่
อืมใช่อ่ะ มันบอก
อืม
มันไงนี่บอกอืมอืม
อ๋อ
โอ้ยินหรอวะ
บ้านมีคอมเมนต์ด้วยไหม อืมคอมเมนต์กินมั้ย
อืม
ตัวนี่กิน
ครับ
แซ่บ
บาดเป็นบอลมัน
อืม เขาเรียกขมิ้นขาว
อืม
เนี่ย
อืม
เป็นนั่นแสบๆพี่น้องเอ้ยเอามา แก่เย็บคอ กินดาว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 อยู่ อืม ลงแนวกินมันพยากเบิ่งหรอกลงลงกินเหล้าเนี่ยเว้ย
เขาสะ
แต่โคโค่คนเบิ่ง เดี๋ยวแบบเสียงข้อที่บัน เออเสียงเปลี่ยนเลยบ่บัน เสียงมาละ
มา
มาดีแล้วอีกจักแบนหนึ่งพอดี
บ่
เนาะ
ไม่โค่ยตกสา
คืออยู่คืออยู่
ไม่โก้แม่กูปลาอยู่นี่ไหม
โอ้ยอะไรเนี่ย หายเลย
เผ็ดครับบอสกินเป็นมันเนี่ย เคยสารกินเป็นเนาะ
อะไรพี่บอกกันสากันสาเนาะแล้วเรื่อยมันไหลน้ำลงมาผมก็เห็ดเลย รู้ตาย มีแต่ปลาไหลปลาไหล
โอ้ ก็กลางเต็นท์แล้ว
สองจุดเดียวจุดที่จุดนึง
มันมีหมูแล้วบัด
ผ่านไกลเลยนะ